โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์.net กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่าง นอตติ้งแฮมฟอเรสต์ เปิดบ้านรายการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาเที่ยงคืน 30 ของคืนนี้ด้วยนะครับผมเรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับผม นอตติ้งแฮมฟอเรสต์ยิงไปทั้งหมด 6 ลูกอันดับอยู่อันดับที่ 16 คะแนนรวมทั้งหมด 17 ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนนะครับผมยิงไปทั้งหมด 3 ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 7 คะแนนรวมทั้งหมด 31 ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้ทีมเยือนเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลได้เลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาเลยครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ 62% นะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 38% ทีมเยือนมีอยู่ 39% วันนี้ศูนย์ให้ฝั่งทางทีมเยือนหรือว่าฝั่งของทางแมนยูนะครับผมเป็นต่อได้สบายๆนะวันนี้ใครที่อยากจะตามให้ตามฝั่งทางแมนยูได้เลยนะครับผมวันนี้น่าจะยิงกันได้น้อยนะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงแค่ 62% เองนะครับผมลองทายสกอร์คู่นี้เข้ามาดูนะว่าจะจบกันที่เท่าไหร่นะครับผมถ้าทายเข้ามาถูกนะใต้คอมเมนต์นะครับผมรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะส่วนใครที่อยากจะสมัครสมาชิกนะครับผมรับโปรแกรมไปใช้งานสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยมีแอดมินรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย